เริ่มขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่ครับ งานของดีเมืองนราประจำปี 2565 พ่อเมืองนราธิวาสนำทีมส่วนราชการขึ้นหลังช้างและม้าเดินแห่รอบเมือง ด้านประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเข้าชมกันอย่างเนืองแน่น บรรยากาศบริเวณสองข้างทางของถนนสุริยประดิษฐ์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเนืองแน่นไปด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนกว่า 20,000 คนครับ ที่ต่างจับจองที่นั่งเพื่อเฝ้ารอชมขบวนม้าและขบวนช้างแห่ถ้วยพระราชทานการแข่งเรือกอและเรือยอกอง เรือคชสีห์ชิงถ้วยพระราชทานหน้าพระที่นั่งในงานของดีเมืองนราประจำปี 2565 สำหรับขบวนแห่พยุ ขออภัยครับสำหรับขบวนแห่พหุวัฒนธรรมนำโดยขบวนช้างของนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสซึ่งนั่งเคียงคู่มากับนางสิริวิมลพงษ์อักษรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสตามด้วยขบวนช้างของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสและนายอำเภอทั้ง 13 อำเภอ ขึ้นเสลี่ยงช้างแห่รอบเมือง เส้นทางถนนสุริยประดิษฐ์จนถึงบริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา โชว์ความงดงามเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าการจัดงานของดีเมืองนราได้เริ่มขึ้นแล้วครับ
เมื่อขบวนแห่พหุวัฒนธรรมเดินทางถึงสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานนั่งช้างค่ะ ก็ได้กล่าวเปิดงาน พร้อมกล่าวต้อนรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมงาน ท่ามกลางบรรยากาศที่ตระการตาด้วยแสงสีเสียง สื่อผสมการโชว์ตีกลองกุมปังอัตลักษณ์ในพื้นที่ค่ะ นอกจากนี้ภายในงานมีการประกวดผลผลิตทางการเกษตร 14 ประเภท ได้แก่ลองกองทุเรียนหมอนทอง มังคุด เงาะโรงเรียน และมีการประกวดผลผลิตทางการเกษตร 9 ประเภท และมีการจัดกิจกรรม นิทรรศการแสดงผลงานของส่วนราชการจาก 24 หน่วยงาน ภายใต้ชื่อ ชาวนราร่วมใจพัก สืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชา ใต้ร่มพระบารมีปีมหามงคล
และในวันที่ 22 กันยายน 2565 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผลิตผลทางการเกษตรและทอดพระเนตรการจัดนิทรรศการในงานวันลองกอง ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถไปเดินเที่ยวในงานของดีเมืองนราประจำปี 2565 ได้ที่บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบ พระชนมพรรษาอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 25 กันยายนนี้ครับ